It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. I just gotta know.
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
นี่มาทำกับข้าวกันนะคะ
วันนี้ ขวัญทำเมนูอะไรน้อเนี่ย เมนูแม่ขวัญวันนี้ก็จะมี ใบงา นะครับ แม่ขวัญจะทำเป็นสไตล์เกาหลีเกาหลีหน่อยนะครับ เป็นเนื้อย่างเกาหลี สูตรครัวคุณขวัญเลยนี่นะครับ
ก็วันนี้ฝนตกนะคะ แม่ขวัญก็เลยจะทำเป็นหมูย่างนะคะ แล้วก็มีเซตกล่องสุ่มนะคะ ที่ยังเหลืออยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็เอาออกมาทำทานกันนะคะ นี่ก็จะเป็นหมูย่างนะคะ แม่ขวัญก็จะมาทานกับ ผักนะคะ แล้วก็ขนมเส้นนะคะ ขนมจีนครัวคุณขวัญนะคะ ลวกมาทานได้ กินสไตล์เป็นเมี่ยงนะคะ แล้วก็มีพวกหอยหวานมีอะไรนะคะ แล้วก็เอาย่างทานกันนะคะ สำหรับคืนนี้นะคะ ก็ฝนตกเนาะ หาอะไรอุ่นๆทานก็จะโล่งคอดีนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยนะคะ นี่ก็เดี๋ยวแม่ขวัญก็จะย่างให้ พอดีวันนี้พี่ออมก็พาเพื่อนมานอนที่บ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ทำทานให้เพื่อนๆทานด้วยนะคะ นี่ เพราะว่าวันนี้ไปฉีดวัคซีนมานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรากินไปด้วยกันนะคะนี่ทำทานไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ
เราจะไปเที่ยวย่างกุ้ง
อาหารก็สไตล์นี้ก็เด็กๆก็ชอบทานกันนะคะ
นี่เป็น อาหารทะเลที่มาจากกล่องสุ่มนะครับ
นี่นะคะก็มีพวกกุ้งต่างๆนะคะที่ได้มาจากกล่องสุ่มนะคะ
จาก ร้าน วาสนาซีฟู้ด
แม่ขวัญก็เตรียมมาทำเลยนะคะ นี่เมนูนะคะร้อนๆนะคะ
อันนี้เราซื้อ
วันนี้จะทำในบ้านนะคะ เพราะว่าทานที่โต๊ะอาหารข้างในบ้านนะคะ เพราะว่าข้างนอกนี่ฝนสาดนะคะ ฝนตกแรงมากเลยนะคะ เพื่อนๆคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันเลยนะคะ ก็เป็นขนมจีนนะคะของแม่ขวัญ
เป็นแห้งสดครับแล้วก็
นะคะ ใบงาเนี่ยเราก็ปลูกเองนะคะ เป็นใบงาขี้ม่อนนะคะ ของทางเหนือเรานี่เองนะคะ ก็กินในสไตล์เกาหลีนะคะ
ครับ
นะคะ นี่ก็พ่อโจก็มาย่างแทนนะคะ แม่ขวัญไปเอาเนยนะคะ มาเพิ่มนะคะ นี่ก็จะเพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ ไม่ทำให้ไม่ติดกระทะด้วยนะคะ ในส่วนของเนยนะคะ ก็เพิ่มความหอมกันไปนะคะ
เนยไป เพิ่มความหอม
ด้านนอกนะฝนตกเสียงดังมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ นะ อาจจะได้ยินเสียงไม่ค่อยชัดนะคะ นี่นะคะ เราก็ย่างจนด้านนอกกรอบเลยนะคะ เพราะว่ากุ้งขาวนี่จะสามารถทานได้ทั้ง ตัวเลยนะคะ แต่ว่ากุ้งนางนะคะ นี่ก็ นะคะ ก็ย่างให้ เขาสุกนะคะ พอสุกก็พอนะคะ นี่จะอร่อยนะคะ ก็ทำเมนูทำทานที่บ้านกันนะคะ เด็กๆหลายๆบ้านก็ชอบนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ฝีมือแม่ขวัญเองนะคะ นะทำเองนะคะ เอาไว้ทานที่บ้านนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มที่ เหลือจาก ที่เขาแถมมาให้นะคะ จากร้านวาสนาซีฟู้ดนะคะ ก็เอามาทานด้วยกันได้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้แล้วก็ อยากให้กลิ่นนะคะ ออกไปข้างนอกได้นะคะ หอมมากค่ะเพื่อนๆค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ นี่ตอนเมนูยามดึกนะคะ <laughs> มาดึกหน่อยนะคะ วันนี้ ก็ นะคะทานไปด้วยกันนะคะ สำหรับใครที่ ต้องการขนมจีนนะคะ เอาไปทานนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ที่ TEEREK นะคะ LINE แอดนะคะ ตีเล็ก 999 นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นนะคะ ถุงละ 35 3 ถุง 100 ขนาดอยู่ที่ 200 กรัมนะคะ ในราคา 35 บาทนะคะ ส่ง 6 ถุงนะคะ ก็คิดราคาเดิมนะคะ นี่นะคะก็สุกแล้วนะคะ แม่ขวัญก็จะนำมาหั่นนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปวอร์มบนเตาอีกรอบนะคะ นี่นะคะ ให้เขาสุกนะคะ แล้วก็
วิธีกินนะคะ
มาทานกับ นี่เลยค่ะ ใบงานะคะ นี่นะคะ วิธีทานนะคะ ก็เอาใส่ใบงาเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นขนมจีนนะคะ นี่นะคะ ขนมจีนครัวคุณขวัญนะคะ วันนี้เราทำสีม่วงนะคะ อัญชันมะนาวนะคะ
ชอบเกาหลีก็ใส่
แล้วก็กินกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะคะ น้ำจิ้ม สไตล์เกาหลีก็ได้นะคะ นี่นะคะ ห่อนะคะ ห่อแล้วก็ทานเลยนะคะ
กินกับใบงาสดๆนะฮะ
อร่อยมากหอมใบงานะคะ กลิ่นใบงาอ่อนๆนะคะ ดีต่อผมผิวเล็บนะคะ นี่ใบงานะคะ คำใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> มันจะเต็มปากมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ลองไว้ทำทานกันนะคะ
สุดยอดเลยฮะ
กินกับใบงานะคะ อร่อยนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เต็มปากเต็มคำเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
แล้วก็
มาถ้าไปงาน
ค่อยๆย่างแล้วก็ทานกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ น่าจะ ขนมจีนนี่กินกับอะไรก็อร่อยนะคะ นะแม่ขวัญก็จะใช้เนี่ยนะคะทานกับผักกาดขาวทานนี่ไปเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ เป็นสำหรับคอขนมจีนก็ห้ามพลาดกันนะคะ สั่งกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับขนมจีนเส้นแห้งครัวคุณขวัญนะคะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ยนี่พ่อโจเป็นคนย่างนะคะ แม่ก็ ขอตัวทานนะคะ กันก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่น้อง Teerek ก็มาแจมแล้วนะคะ
แกะละเอียด
นี่เลยนะคะ สำหรับเซตนี้นะคะ อร่อยจริงๆ อิ่มคุ้มนะคะ มากๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวยังไงก็นะคะ แม่ขวัญก็จะขอตัวนะคะ ไปทานให้เสร็จก่อนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ขวัญและพ่อโจทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ ทานกันเข้าไปนะคะ ใครที่อยู่ลำพูนก็ไปซื้อกันได้นะคะ ที่วาสนาซีฟู้ดนะคะ ที่บ้านเซ้งนะคะ เขาก็มีบริการทุกวันเลยนะคะ สำหรับชุดหมูกระทะ หรือว่าเป็นกล่องสุ่มนะคะ ขนาดต่างๆนะคะ นี่นะคะ ก็ คุ้มมากเลยนะถือว่าสุดคุ้มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ลองแวะไปตำกันนะใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ วันนี้ก็ มาอิ่มกันนะคะกับ เนื้อย่างนะคะหมูย่างสไตล์เกาหลีนะคะ นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Teerek Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ขวัญกับพ่อโจนะคะทำคลิปดีๆนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะลาไปก่อนกันกับบรรยากาศครอบครัวนะคะทานอาหารมื้อเย็นนะคะวันนี้นะคะ แม่ขวัญก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ